เอาละนะครับทุกคน สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็อยู่กับเกม ROV หรือ Arena of Valor เองนะครับตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจาก Realm นะครับมาเป็น Arena โอเคนะครับผมก็ได้ เรียกว่าอะไรวะ อัปเดตเรียบร้อยนะครับโอเคเรา ที่จริงผมจะไปที่โหมดปกตินะแต่ผมไปโหมดจัดอันดับดีกว่านะครับแต่ขอดูรูนก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อันที่ผมจะเล่นคือผมจะเล่น zill ครับ นะ คุณผู้ชมนะครับอาจจะถามนะครับว่าทำไมตัวหนังสือนะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับเพราะผม เนี่ยทำไม เลเวลกับชื่อรูนทำไมเป็นแบบนี้นะครับผมเปลี่ยน รูปแบบในโทรศัพท์นะครับแต่ ใน ROV ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับโอเค ผมเล่นแบบเดียวนะครับกดให้ดูแบบชัดๆกันเลย นะ เฮ้ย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 คนกลางฝ่ายตรงข้ามครับคุณผู้ชม จังหวะนี้แหละครับ ถ้าผมไม่ได้เล่น zill ผมก็เล่นทาร่านะครับโอเค ปราบเลือก zill ก่อนเรียบร้อยครับ กดยืนยันไปก่อนเลยครับผม นี่ส่งไปรู้เลย อัตราการชนะ 50% เล่นทั้งหมด 50 ครั้งนะครับถือว่าแพ้ 25 ชนะ 25 โอเค ขาด fighter เว้ยเอายอนออก <laughs> เอายอนออก นี่คือไม่มีใครชอบยอนเลยใช่ไหม เอายอนออก โอ้โหพอเอายอนออกแม่งเปลี่ยน แม่งแบบยืนยันกันรัวๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าผมเล่น zill นะครับผมจะโหดเหมือนกับ DNA เลยนะครับผมจะโหดเหมือนกับ Darkness Angel เลยนะครับเดี๋ยวมาดูผมไม่ได้โม้แต่อย่างใดนะครับแต่อยากให้ดูกันชัดๆชัดๆตรงนี้ครับ ฝั่งผมนะครับก็จะมีอลิส กิลเดอร์ ลิโป้ ไวโอเลตแล้วก็ zill หรือผมนั่นเองทำไมต้องผม แล้วก็ฝั่งมันนะครับมีแวนเฮลซิงนะครับกิลเดอร์นาตาเลียหรือนาตายาไวโอเลตแล้วก็ซานิสครับ ผมจะปั่น rank ถึง rank Gold นะครับมันจะได้ skin ซานิสนะครับเพราะมันเป็น season 4แล้วไงตอนนั้นผมก็เล่นของ เซิร์ฟไต้หวันนะครับ มันก็แจกมานะครับแต่มันแจกฟรีแต่ทำไมอันนี้มันต้องเล่น rank ไม่รู้นะครับคนไทยมันขี้งกนะครับ แม่ง ประชดก็แม่งลดราคาแบบเต็มที่เลยนะครับแต่พอเขาบอกอันนี้ดีอันนี้ดี โดยเฉพาะใครวะ โจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์ถ้าไม่มีคนมาสะสมไพ่นะครับก็ จบนะครับโอเคแม่งพูดพร่ำรำเพลงไอ้เหี้ยแม่ง เริ่มกันเลย เอา buff ฟ้าก่อนนะครับ ใส่หูฟังแล้วเล่นมันไม่ค่อย อันนี้เลยวะ ไวโอเลต ของกู ดูครับคุณผู้ชม มันจะมีสะเก็ดไฟใช่ไหมของไวโอเลตอ่ะ ขอบคุณครับ มันตีกูไอ้เหี้ย แล้วมึงไม่ก็ฮิวตัวเองไอ้สัตว์ นั่นไง โอ้บักหำหน่อย แม่งไม่งั้นกู ฮิวได้หลาย กูไปตีได้หลายตัวแล้วนะ แล้วผมก็ลืมใช้ skill ลืมไปว่าเล่น zill นะ เอาไมค์ไว้ใกล้ๆแป๊บนึง ตรงนี้ผมจะมาอัพคลิปในโทรศัพท์บ้างแล้วนะครับเพราะในคอมไมค์มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับขี้เกียจแก้นะครับโอเค เดี๋ยวใครไปเปิด first blood วะเฮ้ย อาลิสไปเปิด first blood นะครับ อาลิสทำไมเป็นเด็กอย่างนี้วะ ริโป้แม่งอะไรเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเน็ตใครไม่ดีนะครับอย่ามาเล่น rank เลยนะผมขอร้อง นะครับ จะให้ zill ยืนเลนก็ไม่ได้นะเพราะผมเป็น zill ฟาร์มนะ พลังโจมตีก็ไม่ค่อยมีเอากิลเดอร์มันจะมาแย่งนะ อ่ะปะปะปะ ไม่กอด ไม่กอดไม่กอดไม่กอด เดี๋ยวซานิส เฮ้ยเดี๋ยว ช่วยกูด้วยโอ้ มึงไปหนีไปไหนแล้ว โอ้กิลเดอร์เอ้ย มึงโจมตีมึงกดโจมตีแต่มึงไม่ช่วยกูเลยอ่ะ น่าเรียบร้อยครับริวโป้เราไปแล้ว แล้วทำไมกูรู้สึกว่ากูเงียบขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่ปลากงจักรไปแล้วเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ไม่ครับเราจะไม่ยืนเลนนะครับแต่ก็ช่วยหน่อยก็ยังดีนะ มึงอย่ามาแย่งบัฟกูไม่เอา โอ้ยช่วงนี้ยุงเยอะนะครับ บอกเลยว่าที่บ้านผมนี่แบบ โคตรมาหายุงเลยอ่ะวันๆแม่ง นอนไม่หลับสักทีนะครับทำไมครับยุงแม่งชอบมากัดครับผม รู้สึกว่าตอนนี้ลิปโป้เรากลับมา ในแมตช์แล้วครับเราก็สบายแล้วเราไม่ต้องไปยืนเลนแล้วนะครับ เฮ้ยไปเอามังกรเลยดีป่ะ กดเพื่อนครับให้ช่วยเอามังกรหน่อย โอ้ยแป๊บนึงครับคัน บอกเลยนะครับว่าคีปป่านะครับสำคัญหมดทุกตัวครับผม โดยเฉพาะแบบพวกมังกรใหญ่มังกรเล็กแล้วก็ Dark Slayer นี่สำคัญหมดนะฮะ แล้วอลิสมึงจะลากซานิสมาทำไมวะ เฮ้ย มา ปึ๊บมาบ ไหวกันไหมวะ ไม่น่าไหววะ เดี๋ยวขอเอาลิสแล้วขอไปช่วยแล้วกันนะ เฮ้ยไหว ไหวปะวะ เฮ้ยไปไหนกันแล้ว มาอยู่ด้วยกันก่อน มาอยู่ด้วยกันก่อน ไม่เราจะไม่ห้าว ไปดิมึงก็ไปดิ จะให้กูไปยืนเลนก็ไม่ใช่ จะให้กูไปยืนเลนก็ไม่ใช่เรื่องนะ แน่แน่แน่ มึงย่ามึงย่า โอ้ เวทมีอยู่2ตัวนะครับ เดี๋ยวถ้าแบบประมาณ late game นะครับประมาณ15นาทีเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า ช่วยแก๊งนะ นี้ขอต้านทานเวทก่อน ใครมาแย่งบัฟกู ไม่เป็นไร ทำบุญทำทานไป ไวโอเลตครับไวโอเลต ไวโอเลตว่ะ ไวโอเลตครับคุณผู้ชมเย้ โอ้โหไม่เงยนิดเดียว สัตว์ โอ้ my god แม่งมากันเต็มเลย เรียบร้อยกูตายครับคุณผู้ชม เฮ้ยจุ๊บไง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ทำไมมึง อ้าวลิโป้แล้วมึงอันติ แล้วมึงไม่ตีแล้วมึงอันติแล้วว่ามึงดูดเลือดลิโป้โอ้ the fuck เรียบร้อย ตายกันละนาวเลยไง เรียบร้อยโอเลตตายครับ โอ้แม่งไม่ตายด้วยไอ้เหี้ยคนหนังเหนียว นานเรียบร้อยพูดไม่ทันขาดคำ ถอยบักฮามถอย ถอยครับ แม่งต้องให้กูมายืนแก๊งโอ้ สวย งั้นกูไปอันนี้ก่อน มานาแป๊บนึง โอเค ไปเอามังกรครับคุณผู้ชม เอา นี่มึงวอนหรือยังไง จากที่จะหนีไม่หนีนะ โอ้ยนี่มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูคือใครนะฮะกูคือซิลที่เกือบจะเก่งที่สุดในโลกแต่ก็ไม่ใช่ Darkness Angel ไม่เอาไปก่อน ไม่ มาดิ มันก็โหดแล้ววะไอ้เหี้ยคิวได้ตัวเดียว The fuck เพื่อนแม่งคิวไปหลายตัวแล้วนะ ว่าจะไปช่วยแก๊งอะแต่ยังดีกว่า เราฟาร์มของเราก่อนดีกว่า อ้าวกูเก่งกับเพื่อนกูเก่งกับเพื่อนเอาไงล่ะครับซามนิดครับ เอา ช่วยดิไวโอเลต อยู่เด้อมึงก็วิ่งพ่นบ้าน อะไรของมึงก็ไม่รู้เนี่ยมึง skill หนึ่งแล้ว ulti ไปเลย นี่แหละครับคุณผู้ชม เฮ้ย นะ เป็นอย่างนี้แหละ สังคมไทย ใครแม่งได้ ฮิวไปวะ เช็คเช็คเช็ค ตายเยอะไม่เป็นไรนะครับ ขอเลเวล13พอ ผมอาจจะโชว์ไก่นะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า แพ้อีกแล้วว่ะ โอ้ มันดันป้อมแล้วคุณผู้ชม ใจเย็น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  ใจเย็นสูใจเย็นสูสูสูใจเย็นสู ใจเย็นเด้อสูใจเย็นเด้อ เป็นอย่างนั้นแหละครับคุณผู้ชม นะ มันอเราก็อตามสิ ป้อมเรายังไม่ค่อยได้เลยเนี่ย เป็นงี้ครับแบบถ้าไม่ใช่เพื่อนกันมาเล่นด้วยกันนะ แม่งเป็นอย่างเงี้ย นะ ไปช่วยตีมังกรหน่อยก็ได้มั้ง ไปช่วยตีมังกรหน่อย ไวเลตมึงก็ตีกันก็ได้ เรียบร้อยสานิทไปล้วงครับ ให้ไปช่วยไวเลตดิเฮ้ย มึงยังไงฮะมึงยังไง มึงนี่จะยังไงกับกูล่ะฮะ มึงเหมือนกันบัไวโอเลตหืม ไม่กอด เยอะแท้ล่ะ ตีไปก่อนตีไปก่อนตีไปก่อน เดี๋ยวเดินรอให้อยู่ ไป ชิบหายแล้วไง เอาเปล่าเอาเปล่า โอ้โหแม่งเกือบโดนเลย โอ้ มา ทำอะไร เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ เอ้า The fuck ตายแล้วกู เหี้ยเอ้ย โทษเมื่อกี้ไปตั้งปลุกไว้นะครับพอดีผมจะออกกำลังกายนะ อยาก มีซิกแพคเหมือนเขาบ้าง <laughs> นะครับ ไม่เงยถ้าไม่ได้ถ้า เมื่อกี้ นาฬิกาปลุกแม่งไม่มารบกวนแม่งตอนเนี้ยกิลเดอร์มึงตายไปแล้วนะบอกเลย รู้สึกว่าตานี้จะแพ้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ดูจากสภาพของทีมแล้วน่าจะแพ้นะครับ ป้อมก็ไม่ได้สักป้อมเดียวได้แต่ป้อม ล่างป้อมเดียวเอง สัตว์เอ้ย กระโปกลุงนี้เล่นกิลเดอร์ยังดีโหดกว่ากิลเดอร์นี่อีกนะ แม่งคือ ไอ้เหี้ยใครแม่งแย่งบัฟกู เอามึงเหรอแวน <laughs> ออกแป๊บ นี่แน่ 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 ชิบหายแล้วอลิสกูไปตัวใครตัวมัน โอ้ my god นี่สโลว์ให้แล้ว ไอ้ถ้ามึงไม่ได้กูช่วยนะมึงตายไปแล้วอลิสเอ้ย แล้วไวโอมึงห้าวอะไรวะเฮ้ย ไวโอห้าวอะไรครับไวโอ ใช้ skill ไปให้หมดเลยนะ มันมี full mana อยู่ ได้มังกรก็ยังดีวะ โอเค ได้อยู่แล้วเราไหวอยู่แล้ว ต้องไหวดิ ไหวปะวะ เฮ้ย ไงเป็นงั้นวะ เดี๋ยว เดี๋ยวถอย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  โดนด้วยนะ เจ็บนะน่ะเจ็บนะ เจ็บนะครับบอกก่อน คือแม่งกูดูดเลือดไง มึงตีมาเหอะมึงแบบมึงตีมาเลย กูดูดเลือด เอ๊ะกิลเดอร์มึงเข้าไปดิเฮ้ย โหตือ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 เอา แล้วกิลเดอร์ ไม่ช่วยเพื่อนแล้วกิลเดอร์ เอาเข้าไปเอากันเข้าไปเอากันเข้าไป สวยสวยสวย ยอดมากครับผม นี่แหละทีม DE Sport เขาเล่นกันอย่างนี้ครับ อย่าหิวกันนะครับผมบอกก่อน เรียบร้อยครับกิลเดอร์เรียบร้อยแวนเรา ไม่ใช่แวนเรา กิลเดอร์เราแวนเขาตายไปกิลเดอร์เรายังอยู่ รู้สึกว่ากูจะกากกว่าเพื่อนเลยนะ เฮ้ยไม่กากไม่กากสกอร์ น้อยกว่า เขาแต่กิลเดอร์แม่งไอ้เหี้ยจะเยอะไปไหนวะ ไม่เป็นไรครับเราก็ฟาร์มไม่ก็ดันป้อมไปก่อนเลยแล้วกัน มึง AFK ไป มึงไม่ต้องตามกูมาไวโอเลต มาขำน้อย เฮ้ยเราไม่ใช่ไวโอเลตแล้วใครวะ เฮ้ยถอยอลิสแม่งห้าวอะไรวะเฮ้ย อย่าห้าวดิ เฮ้ยใครได้ตีมันทีดิ กูแบบกูใช้ โอ้โห โอ้โหกูล้วงตัวอันนี้ก่อนละวะ เอาดิ เอาเลย เด่น เฮ้ยจะตายจะตายเอาไอ้เหี้ย ปะโถเออ สวยดันป้อมเลย ว่าแต่กูได้ triple kill ได้ยังไงครับ เดี๋ยวกูขอ เออ ไป มาเวลานี้แหละครับคุณผู้ชม เอาแม่งให้หมดเลยไหม เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย เอาเลยโจมตีไปเลย โจมตีป้อมเลย เออสวย สุดยอดไปเลย ดูกันว่าใครจะได้ MVP <laughs> คือกูรอ MVP อย่างเดียวนะครับ กิลเดอร์ได้ไปนะครับเพราะว่ากิลเดอร์แม่งโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับ ตายก็ไม่ตายนะโอ้โหสุดยอดมาก กดไลค์หนึ่งที <laughs> คือผม เพิ่งมาเล่นแบบสดๆเลยนะครับแรงมันเพิ่งจะลดไปนะ โอเคก็แค่นี้แหละครับมีแค่นี้แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำช่วงอะไรใน ROV นะครับก็ เม้นมาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะคิดแล้วก็จะทำให้แล้วกันนะครับโอเคก็ อย่าลืมไปร้อนในตามเอกมันไปนะได้ M ได้ triple kill ครั้งที่22โอ้โหแม่งโคตรภูมิใจ คนอื่นแม่งได้เป็นร้อยกูเพิ่งได้22นะครับโอเคก็อย่าลืมไปร้อนในตามเอกกันเข้าไปนะครับ มิตรกันครับผม ไม่กอดค่า7ตาย6ช่วย4โหสมกับเป็น อะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับคุณผู้ชม